สวัสดีค่ะ เทคที่สอง เทคแรกปรากฏว่าถ่ายรูปแล้วมัน มันไม่ มันเป็นแนวตั้งอะ มันไม่ใช่แนวนอน อ่ะเดี๋ยวมาลองใหม่ อ่ะโอเค วัน วันนี้พี่ป้อมจะมานำเสนอหนังสือสองเล่มซึ่งเขียนโดยผู้เขียนคนเดียวกัน ไม่อยากเอ่ย หมายถึงว่าชื่อเรากลัวอ่านผิด ชื่อแบบว่าอ่าน ก็ชื่อท่านนี้ นี่ สองท่านนี้ อ่า เป็นผู้เขียนหนังสือสองเล่มนี้ เล่มนี้เขียนออกมาก่อน โอเค เล่มนี้เขียนออกมาก่อน ส่วนเล่มนี้เขียนมาทีหลัง เล่มนี้เขียน น่าจะปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนเล่มนี้เพิ่ง เพิ่งออกตลาดปีนี้เองคือ สองพันยี่สิบเอ็ด เอ่อ อันนี้เป็น Mass Product อันนี้เป็น Limited Edition คำว่า Limited Edition หมายถึงพิมพ์ในปริมาณจำกัด เช่น ร้อยเล่ม สองร้อยเล่ม ห้าร้อยเล่ม หรือพันเล่มก็แล้วแต่ ส่วนตัวนี้ก็คือ World Wide Web หมายถึงพิมพ์ขายส่ง ขายไปยังร้านให้ตัวแทนร้านหนังสือทั่วไป ขายซึ่งมีสามารถหาซื้อขายได้ใน Amazon Book Deposit หรือ ร้านขายหนังสือ ต่างๆที่มีขายอยู่ในเว็บไซต์ เออ เล่มนี้ พอดีพี่ป้อมเห็นยูทูบเบอร์ ท่านหนึ่งได้พรีวิวหนังสือเล่มที่เขาซื้อมา แล้วก็มีเล่มนี้ด้วย ชื่อหนังสือคือ Bhairava Kali Dharma Manifestation of Tantra เข้ามาโชว์ โอ้แบบว่าชอบมาก สวยมาก จริงๆหนังสือเกี่ยวกับพระแม่ หรือพระแม่กาลีตันตะก็มีหลายเล่มอยู่ที่ ขายในเว็บไซต์ หรือว่าขายใน Amazon เพียงแต่ หนังสือเหล่านั้นถามว่าพี่ว่ามีไหมมี ไม่ได้อ่านเลย ไม่แพงด้วย หนังสือจะพิมพ์หนังสือนั้นจะพิมพ์อ่าแล้วก็ไม่ไม่ไม่บางนะหนา แล้วก็เขาจะเหมือนกับแบบอัดกาว เหมือนเล่มเนี่ยเล่มนี้คืออัดกาว มันหมายถึงว่าถ้าคุณอ่านบ่อยๆ มันจะหลุดเป็นชิ้นๆ บางเล่มก็พิมพ์ พิมพ์ตัวติดกันแน่นเอียดมาก การจัดวางช่องไฟ ไม่ค่อยสวย บางเล่มก็แบบตัวหนังสือเล็กมาก แล้วพี่ป้อมจะมาให้ดูความแตกต่างกันระหว่าง Mass Product Limited Edition ตอนที่ดูในคลิป YouTube เนี่ย เจ้าของช่องเขาเอาเล่มนี้มาโชว์ เห็นแล้วแบบโหตื่นตาตื่นใจ ซึ่งซึ่งช่วงนี้พี่ป้อมก็สั่งซื้อหนังสือแนว Limited Edition ไม่ใช่เพราะว่า อะไรนะ คือ ในบางเล่มเนี่ยเขาไม่พิมพ์เป็น Mass Product ขาย ฉะนั้นคุณอยากได้คุณก็จำเป็นจะต้องซื้อกับสำนักพิมพ์ ที่นี่ ในในวงการหนังสือแนวพวกเนี้ยก็จะมีหนังสือพิมพ์ขายเป็นสองแบบแบบแรกเลยคือ Mass Product พิมพ์ขายทั่วไป คุณสามารถหาเดินไปในร้านหนังสือสามารถหาซื้อขายได้หรือ อ่าเขาจะส่งขายผ่านช่องทาง อ่าร้านหนังสือในเว็บไซต์ต่างๆ เช่น Amazon บ้าง Book Deposit บ้าง หรือร้านหนังสือนู่นร้านหนังสือนี่ซึ่ง อ่าเปิดขายออนไลน์ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็จะเป็นหนังสือรุ่นที่เป็น Limited Edition อย่างเล่มนี้ พิมพ์ในจำนวนจำกัด ห้าร้อย เล่ม แปดร้อย เล่ม หรือ พัน เล่ม บาง บางครั้งก็แค่ ร้อย เล่ม หรือ สองร้อย เล่ม ซึ่งในรุ่น ซึ่งหนังสือ พระแม่กาลี เขามีฉบับ อันนี้ด้วยนะ Mass Product ที่ป้อมไม่ทราบตอนที่สั่งไป หลังจากที่สั่งไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถึงจะทราบว่าเขามี Mass Product ด้วย แต่สั่งไปแล้วช่างมัน เล่มนี้ ห้าสิบ ยูโร ไม่รวมค่าส่ง รวมค่าส่งก็ เจ็ดสิบห้า ยูโร แต่ว่าหลังจากที่หนังสือเล่มนี้มาส่งแล้ว โอ้โห ปลื้มสุดๆ อันนี้ห่อปกพลาสติกเอาไว้ โอ้โห กระดาษ feel so good ดีมาก ข้างในจะเป็นสีกระดาษแบบลื่นเหมือนกระดาษ เวลาคุณไปห้องสมุดนะ แล้วคุณเห็นสมุดที่เขาเย็บเล่มอย่างดี แล้วก็ข้างในนี่กระดาษลื่น โอ้โห แบบ feeling แบบสุดยอด เป็นที่ชื่นชอบของนักสะสมหนังสือที่สำคัญ มีภาพสี ข้างในภาพประกอบเป็นภาพสี ซึ่งวาดใหม่ทั้งหมด แล้วก็คุณจะดูการจัดอาร์ต หมายถึงว่าการจัดช่องไฟ มันน่าอ่าน คือหนังสือเนี่ยตัวอาจจะแบบติดกันเนื้อหาเยอะ ขนาดเอาแบบว่าย่อหน้าติดติดกันหนังสือยังหนาขนาดนี้ ถ้าช่องไฟห่างกว่านี้สงสัยจะหนาขึ้นอีกเกือบเท่าตัว แต่ว่าตัวหนังสือค่อนข้างหนา แล้วก็โอเคใหญ่ อ่า ต้อง ต้องใช้สมาธิหน่อย เพราะว่าบรรทัดมันติดกันมาก แต่ว่ายังดีกว่าที่เป็น mass product mass product ในตัวหนังสือบาง ฟอนต์บาง แล้วก็ตัวนิดเดียว เขาจะจัดให้จนเต็มหน้าเลยคุณ คุณเห็นไหม เขา เขา เอ่อ เขาจัดฟอนต์ให้แบบว่าเกือบเต็มหน้าเลย ไม่ ไม่มีช่องไฟทิ้งว่างมากจากขอบตรงเนี้ย ให้เหลือเล็กน้อย เอ่อ ที่สำคัญภาพประกอบข้างในเนี่ย สี สวย โห สวยงามไหมล่ะ ดูซะก่อน อืม ข้างในจะเป็นภาพอย่างเงี้ย ภาพวาดใหม่แล้วก็เป็นภาพสี กาลา Bhairava พระแม่กาลีปางดุ ทีนี้เรามาดูตัว Mass Product Mass Product อ่า เล่มนี้พิมพ์ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งตัวฉบับซึ่งเป็น Limited Edition เนี่ยมันหมดไปแล้ว พี่ป้อมก็เลยไม่ทราบว่าจริงๆ ข้างในของรุ่นพิมพ์ Limited Edition ซึ่งเป็นปกแข็ง ข้างในเป็นยังไงไม่ทราบได้ แต่ว่าพอดีสั่งเล่มนี้มา ก็เลยต้องสั่งเล่มนี้เพราะว่าเป็นผู้เขียนคนเดียวกัน เอ่อ ปกอ่อน อัดกาว อ่านไปอ่านมามีสิทธิ์หลุดเป็นชิ้นๆได้ ไม่มีภาพสี ข้างในเป็นแค่ภาพวาดขาวดำ เดี๋ยวนะนี่ เป็นหน้าตาแบบนี้ เห็นชัดไหม คือจะเป็นอย่างเงี้ยทั้งเล่ม เล็กๆ แล้วก็จะเป็นขาวดำ ซึ่งไม่ทราบจริงๆว่าตัว Limited Edition เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง คุณจะเห็นว่าตัวหนังสือนี่เล็กมาก แล้วก็ช่องระหว่างเนี่ยมันจะเหลือสเปซเยอะ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ขยายให้มัน ตัวมันจะได้ตัวใหญ่ขึ้น มันอ่าน อ่านยากเหมือนกันต้องใช้สมาธิเพราะตัวหนังสือเล็ก หลังจากที่เห็นรุ่น Mass Product แล้วก็รุ่น Limited Edition เลยเข้าใจเลยว่าทำไมคนที่ชอบหนังสือแนว โทษที คนที่ชอบหนังสือแนวเนี้ยถึงชอบฉบับอันเนี้ย Limited Edition มันทำสวยงามกว่ากันเยอะเลย เอ่อ ที่สำคัญในแวดวงหนังสือแนวเนี้ย ซึ่งแนวหนังสือศาสตร์ลับ ไม่ว่าจะเป็นตันตราก็ดี การแปลเทคคัมภีร์ยุคกลางของโซโลมอน เอ่อ กุญแจย่อย หรือว่า เอ่อ เวทมนต์ หรือว่าคัมภีร์ลับอื่นๆ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเขามักจะพิมพ์ในปริมาณแบบนี้ คือพิมพ์แค่ไม่กี่เล่ม ร้อยเล่ม สองร้อย สามร้อย หรือห้าร้อยเล่ม พันเล่มนี่ก็ถือว่ามากแล้ว แล้วก็จะพิมพ์ในฉบับประมาณนี้เลยนี่ ปกแข็ง แนวเขาเรียกว่าแนวหนังสือ เอ่อ ศาสตร์ลับ ซึ่ง เอ่อ เขาก็จะคนหมายถึงว่าคนที่ซื้อไปเขาก็จะเก็บไว้ดูแลอย่างดี ข้อ ข้ออย่างน้อยที่ป้อมมองว่าข้อดีของหนังสือที่เป็น mass product ก็คือ ข้อแรกเลยราคาไม่แพง แต่ไม่แพงไม่แพงเล่มนี้ก็อยู่ที่ พันสี่ร้อย ส่วนเล่มนี้ซึ่งเป็น mass product อยู่ที่ พันแปด พันแปด หนึ่งพันแปดร้อย บาท ในฉบับที่เป็น mass product ข้อดีก็คือ คุณสามารถใช้ปากกาเน้นข้อความเนี้ย ติ๊กลงไปได้ จะเอากี่สีติ๊กไปเลยได้ เพราะมันเป็น mass product คุณไม่ชอบใจคุณไปซื้อใหม่มา ก็ได้ แต่ว่าพอมันเป็น limited edition ไม่มีใครที่ไหนเข้าทำจะเอาแบบปากกาแต้มสีมาแต้ม เพราะมันแพง แล้วก็ คือเขาจะอ่านอย่าง อ่านอย่างแบบทนุถนอม เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคามันขึ้น ถ้าคุณเก็บหนังสือดีเลยนะ คุณได้มายังไง คุณเก็บไว้อย่างนั้นเนี่ย ผ่านไปไม่ไม่กี่ปีจาก ห้าสิบ ยูโรเนี่ย มันก็จะ up level ขึ้นเป็น คุณสามารถขายได้ในท้อง ในเรียกว่าอะไรในเพจ ในเว็บไซต์ ถ้าเล่ม ถ้าชุดนั้นเขาไม่พิมพ์อีกแล้วเนี่ย คุณขายได้ ร้อย ยูโร สองร้อยห้าสิบ ยูโร ก็เคยเห็น อันนั้นจึงเป็น จึงเป็นที่นิยมในการสะสม ส่วนอันนี้นี่ อันนี้ก็พิมพ์ใหม่ เพิ่งวางตลาด เร็วๆนี่เอง เดือนนี้แหละ หรือเดือน เดือนนี้แหละ เดือนนี้แล้ว เพราะมัน มันเพอ มัน pre-order แล้วเขาก็เพิ่งจะเสร็จ เพราะว่าช่วงติดโควิด หนังสือหลังจากช่วงโควิดมาเนี่ย คือในช่วงเนี้ยออกมาหลายเล่มมาก เพราะว่าปีที่แล้วนี่ มันติดโควิดไง แล้วก็มันทำให้อาการเรียกว่าการตีพิมพ์หลายอย่าง delay นี่ก็เป็นรุ่น Limited Edition เป็นปกแข็ง มันก็จะมีรุ่น Mass Product เหมือนกัน ซึ่งมีขายใน Amazon ถูก ถูกกว่ากันเยอะตอนที่สั่งเนี่ย ไม่รู้ว่ามี พี แบบว่าไม่รู้ว่ามีรุ่น Mass Product ด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไง อย่างที่บอกพวกนี้เขาจะเย็บ เขาจะไม่ใช่แค่ทากาว เขาจะเย็บเชือก อันนี้จะไม่เห็น อันนี้ก็จะเป็นการแปลคัมภีร์ Necromancy ซึ่งใช้ในยุคกลาง สำนักพิมพ์แต่ละสำนักพิมพ์ก็จะมีต่างกันออกไป อันนี้จะกระดาษจะใหญ่ พิมพ์ก็โอเค ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ย อันนี้ไม่กล้าเอาสี ไม่ ไม่กล้าเอาปากกาแต้มสีมา ปากกาแบบนี้ข้อความมาใช้เลย ถ้า ถ้าหนังสือสไตล์นี้ ถ้าพี่ป้อมรู้ว่าเขามี Mass Product พี่ป้อมจะซื้อแบบ Mass Product เพราะว่ามันถูกกว่ากันเยอะ แค่ไม่กี่เหรียญเอง ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาท ไอ้นี่ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ยูโร แพงกันเยอะ ช่วงนี้ สั่งแต่หนังสือแนวนี้ เฮ้ วันก่อนเขามาส่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอเค อ่า อ๋อ อยู่ในกระเป๋า เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเอาหนังสือของนักบุญไซเปียน ซึ่งมีขาย ซึ่งมีการแปลกันเยอะหลายเวอร์ชัน เอามาเปรียบเทียบให้ดู อันนี้ก็ พิมพ์ในสำนักพิมพ์เล็กๆ แต่ว่าสำนักพิมพ์อันนี้ก็คือมีชื่อเสียง ก็คือ Scarlet Printing Scarlet Printing เนี่ย ถามว่าพิมพ์แพงไหม ไม่ได้แพง อาจจะพิมพ์เยอะมากกว่ารุ่น Limited Edition กระดาษก็คือแต่ว่ามีความสวยงามกว่าที่เป็น Mass Product แต่ก็ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นปกแข็ง แต่ว่ามีความสวยงามแล้วก็การจัดอาร์ตก็โอเค ใช้ได้สวย อ่า เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะมาพูดถึงนักบุญไซเปียน กัน กับหนังสือที่มีแปลในท้องตลาด เท่าที่พี่ป้อมสามารถซื้อได้ ในตอนนี้ โอเค งั้นก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนค่ะ